สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้นให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ การเขียนคำที่ผสมด้วยสระอา อีกหนึ่งครั้งนะคะ การเขียนคำที่ประสมด้วยสระอา ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาบริหารสมองด้วยเพลงกรรไกรไขผ้าไหมกันก่อนนะคะ คุณครูจะยังใช้เพลงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราที่จะที่เราจะได้เข้าห้องเรียนกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม กรรไกรไขผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ การเขียนคำที่ประสมด้วยสระอา คือเขียนสระอาไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น ฝึกเขียนคำสระอา นักเรียนลองดูนะคะ คำแรกเป็นรูปภาพของอะไรคะ เป็นรูปภาพของชายหาด เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ หาด นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ หาด สะกดตามคุณครูนะคะ หออาดอหาด หออาดอหาด หอหีบเป็นพยัญชนะต้น สระอาเขียนไว้หลังพยัญชนะต้น จากนั้นตามด้วยตัวสะกดซึ่งเป็นดอเด็กสีเขียวค่ะ คำที่สองนะคะ ดาว ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ดาว สะกดตามคุณครูนะคะ ดออาวอดาว ดออาวอดาว ดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น สระอา สีแดงอยู่หลังพยัญชนะต้น แล้ววอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อมานะคะ ปาก ปาก นักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะ ปอากอปาก ปอากอปาก ปอปาเป็นพยัญชนะต้น สีแดงคือสระอา อยู่หลังพยัญชนะต้น กอไก่สีเขียวเป็นตัวสะกด คำต่อมาค่ะ ข้าว ข้าว นักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะ ขออาวอขาว ขาวไม้โทข้าว อีกหนึ่งครั้งนะคะ ขออาวอขาว ขาวไม้โทข้าว ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น สีแดง สระอา อยู่หลังพยัญชนะต้น วอแหวนเป็นตัวสะกด ที่อยู่บนขอไข่คือไม้โท เป็นวรรณยุกต์ค่ะ คำต่อมานะคะ ยาง ยาง สะกดตามคุณครูนะคะ ยออางอ ยาง ยออางอ ยาง ยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้น สระอา อยู่หลังพยัญชนะต้น ตัวสีแดง งองู เป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อมานะคะ ชาม ชาม สะกดตามคุณครูนะคะ ชออามอชาม ชออามอชาม ชอช้างเป็นพยัญชนะต้น ตัวสีแดง สระอา เป็นสระเขียนอยู่หลังพยัญชนะต้น สีเขียว มอม้า เป็นตัวสะกดค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คนเก่งฝึกทำนะคะ คุณครูจะสรุปเรื่องการเขียนคำที่ประสมด้วยสระอาว่า การที่เราจะเขียนคำที่ผสมด้วยสระอาเนี่ย สระอาจะต้องเขียนอยู่หลังพยัญชนะต้นเสมอนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตออาตา เราจะเขียนสระอาอยู่หลังตอเต่า เราจะไม่ได้เขียนสระอาไว้หน้าตอเต่า โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ ชวนคนเก่งฝึกทำให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า สิบเก้า และ ยี่สิบ โดยคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปหยิบหนังสือภาษาไทยมานะคะ คุณครูจะให้เวลา สิบ วินาที จากนั้นให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเปิดหน้าที่ สิบเก้า และหน้าที่ ยี่สิบ ให้นักเรียนเลยค่ะ เพื่อที่คุณครูจะอธิบายงานให้นักเรียนฟังนะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดไปหน้าที่ สิบเก้า ได้เลยนะคะ สังเกตเลขหน้าจากมุมหนังสือนะคะ สิบเก้า ตัวนี้เป็นเลขไทยนะคะ สิบเก้า จากนั้นดูที่ข้อสี่ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง โดยเขาจะให้นักเรียนนะคะ ดูรูป รูปแรกนะคะ เป็นรูปหีบ เพราะฉะนั้นก็คือ หอหีบ นักเรียนเขียนไปเลยนะคะ หอหีบ ตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน สระอา นักเรียนก็ใส่สระอา แล้วรูปอันนี้คือรูปของอะไรเอ่ย ดอเด็ก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใส่ดอเด็ก อ่า คุณครูจะพาทำอีกหนึ่งข้อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย ลอลิง ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนลอลิง ตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน สระอา เขียนอยู่หลังพยัญชนะต้น ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ใบไม้ก็คือบอใบไม้ ยากไหมคะ อ่า ถ้าไม่ยากนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทำเองอีกสี่ข้อนะคะ จากนั้นด้านล่างของหน้าที่ สิบเก้า นะคะ นักเรียนจะเจอรูปภาพแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณครูจะอ่านคำสั่งให้นักเรียนฟังนะคะ ข้อห้าใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสระอาจากภาพแล้วฝึกอ่าน นักเรียนลองดูสิคะ ภาพแรกเขาชี้ไปที่อะไรเอ่ย ไปที่ตาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าตาเขียนได้อย่างไรคะ ตอ อา ตา นักเรียนก็เขียนให้คุณครูเลย ตอ อา ตา ส่วนรูปอื่นๆ คุณครูให้นักเรียนลองเขียนมาให้คุณครูดูนะคะ ต่อมานะคะหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนสังเกตด้านมุมตรงนี้นะคะ เป็นเลขไทยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำแค่ข้อ หก ใหญ่นะคะสำหรับหน้าที่ ยี่สิบ ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นปะ นักเรียนก็คัดคำมาให้คุณครูเลยทั้งหมด สี่ คำนะคะ จากนั้นใครทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ที่กลุ่มไลน์ห้องเรียนใหญ่ของเรานะคะ โดยคุณครูจะตั้งว่าส่งการบ้านวิชาภาษาไทย วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนา ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยอัปโหลดรูปภาพของนักเรียนที่ทำงานนะคะ รวมไปถึงถ่ายแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ทำนะคะ รวมกันอยู่ในกลุ่มของ คุณครูนะคะ โดยคุณครูจะสร้างอัลบั้มก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ใส่ลงไปในอัลบั้มของคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าและคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน